สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อและสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ วันนี้คิตตี้จัง Channel ก็จะมาทำคลิป อีกอย่างหนึ่งนะคะ ของเรื่องง่ายๆ ใกล้ๆตัวในบ้านเราเองนะคะ ก็คือการ เก็บ กวาดเคลียร์ล้างตู้เย็นนะคะ เพื่อเปิดรับสิ่งดีๆ เพื่อเปิดรับพลังงานบวก เปิดรับเงินทอง โชคลาภให้ไหลเข้ามาสู่ภายในบ้านเราอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะมีทำการล้างและทำความสะอาดตู้เย็นแบบนี้นะคะ เราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ นี่คือสิ่งของที่เราเก็บออกมาจากตู้เย็นนะคะ อาจจะมี เครื่องสำอางบ้าง ยาบ้าง นมกล่องบ้าง หรือขนมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอีกมากมายนะคะ ก่อนที่เราจะทำการล้างตู้เย็น เราจะทำการเก็บและเคลียร์สิ่งของเหล่านี้ออกมาก่อนนะคะ ให้เราดู ครีมหรือเครื่องสำอางต่างๆ ถ้าหมด แล้วให้เราเคลียร์ทิ้งไปนะคะ แบบนี้นะคะ ไม่ต้องเก็บไว้นะคะ หรือยา ที่หมดอายุใช้ไม่ได้แล้ว แบบนี้นะคะ ก็เคลียร์ ทิ้งไป นมหมดอายุแล้ว นมบูด นมเสีย หรือผักข้าวของต่างๆ ที่เราแช่ไว้ เน่าเสีย ให้เราเคลียร์ออกมานอกตู้เย็นให้หมดก่อนนะคะ ถ้าเน่าเสียแล้วให้ทิ้งไปนะคะ อย่าเอาแช่ไว้ด้านใน เพราะจะทำให้มีเชื้อราเกิดขึ้นในตู้เย็นอีกนะคะ และอีกอย่างจะทำให้โชคลาภเงินทองไม่ไหลเข้าสู่บ้านเราค่ะ เหมือนบ้านที่เรารกรุงรัง คนก็ไม่อยากนอน เงินก็ไม่อยากไหลเข้า โชคลาภก็ไม่อยากไหลเข้ามานะคะ ตู้เย็นก็เช่นกันนะคะ เป็นองค์ประกอบหลักและก็สำคัญ ในบ้านเราเลยนะคะ ที่เราต้องหมั่นล้างเคลียร์ทำความสะอาด ให้เป็นประจำและ ให้มีความสะอาดอยู่สม่ำเสมอ อีกอย่างหนึ่งก็คือการล้างทำความสะอาดตู้เย็นอยู่บ่อยๆเป็นประจำจะทำให้ประหยัดไฟได้อีกส่วนหนึ่งนะคะ บางคน ปุ่มทำความเย็นเสีย หลอดไฟเสีย มีหลายอย่าง อย่างเช่นหลอดไฟเสียก็ทำให้เป็นพลังงานด้านลบเลยนะคะ ก็ ให้ช่างมาดูแล้วซื้อมาเปลี่ยนใหม่ ถ้าปุ่มทำความเย็น ปุ่มละลายเสีย จะทำให้มีน้ำแข็ง เกาะและแข็งอยู่ตลอดเวลา ไม่สามารถละลายได้ เราก็เก็บเคลียร์ล้างทำความสะอาดตู้เย็น โดยนำตู้เย็นมาล้างทำความสะอาด เพื่อเปิดรับสิ่งดีๆให้มีพลังงานบวกและ ให้เงินทองโชคลาภไหลเข้ามาสู่บ้านเรานะคะ พอเราเก็บสิ่งของต่างๆนี้เคลียร์ทิ้งหมดแล้วนะคะ เราก็เลือกสิ่งของที่จำเป็น ที่ยังใช้ได้อยู่ ยาหมดอายุให้ทิ้งไป เครื่องสำอางหมดแล้วก็หมดอายุที่เสียแล้วให้ทิ้งไป ผักเน่าเสียทิ้งไป จัดเรียง ตู้เย็นใหม่ให้เป็นสัดเป็นส่วน ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย คิตตี้จัง Channel เชื่อว่า อย่างน้อยๆก็จะมีเงินไหลเข้ามา จะมีโชคลาภเข้ามาบ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ ให้ลองทำดูค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลองทำ วันหยุด1 สัปดาห์ หรือเดือนละ1 ครั้ง ลองทำดูค่ะ เก็บเคลียร์ล้างทำความสะอาดแบบนี้นะคะ พอตู้เย็น เรา แห้งดีแล้ว เราก็ นำไปเก็บเข้าไว้ที่เดิม แล้วก็นำของที่ใช้ได้ เก็บจัดเรียงให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเท่านั้นเองค่ะ เพียงเท่านี้ท่านก็จะมีพลังงานบวกเพิ่มเข้ามาในบ้าน แล้วก็เปิดรับสิ่งที่ดีๆ ให้ไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางอย่างน่าอัศจรรย์ใจและอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวค่ะ ลองทำดูนะคะง่ายๆใกล้ตัว ถ้าชอบคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทาน และเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ